ซึ่งผมก็มีข่าวที่จะนำมาฝากเป็นข่าวแรกเป็นข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับที่เมื่อวานนี้นะครับนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงการประชุมโต๊ะกลมนะครับที่ทางรัฐบาลไทยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทชั้นนำระดับโลกนะครับก็คือบริษัท Grab บริษัท Agoda บริษัท Expedia บริษัท IHG นะครับแล้วก็บริษัท Marriott International แล้วก็บริษัท Tripcom Group นะครับแล้วก็มีของการบินไทยด้วยนะครับที่ได้มีการพูดคุย กับนายกรัฐมนตรีถึงแนวทางการสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทชั้นนำ ระดับโลกที่เล่ามาเมื่อสักครู่นะครับก็ได้มีการพูดถึงแคมเปญการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในปี 2568 นะครับซึ่งแคมเปญที่ว่าก็คือ Amazing Thailand Grand Tourism Year 2025 นะครับที่ รัฐบาลจะทำนะครับก็เพื่อที่จะทำให้เกิดการฟื้นตัวและการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยเรานะครับเพื่อที่จะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ของประเทศไทยเรามากขึ้นในปี 2568 นะครับโดยรัฐบาลมีการตั้งเป้าที่จะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวในครั้งนี้ให้เพิ่มขึ้น 7.5% นะครับแล้วก็มีการตั้งเป้าภาพรวมว่าจะต้อง มีเม็ดเงินเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ที่ 3.4 ล้านล้านบาทเลยนะครับที่ มีการคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามากว่า 40 ล้านคนนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวในช่วงของปี 2568 นะครับแล้วก็ จะเกิดการเดินทางในประเทศมากกว่า205 ล้านครั้งทั่วประเทศไทยเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ที่มีชื่อเสียงทั่วไปของ ประเทศไทยเราที่ทั่วโลกรู้จักนะครับหรือว่าแม้กระทั่งพื้นที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่จะเกิดการค้นหานะครับซึ่งเป้าหมายในตัวนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลขที่ทางรัฐบาลมีการตั้งขึ้นมาลอยๆนะครับแต่จะมีความทุ่มเท อย่างต่อเนื่องที่จะ สร้างจุดหมายปลายทางระดับโลกที่มีชื่อเสียงแล้วก็นำเรื่องราวมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าความงดงามทางธรรมชาติ มาต้อนรับนักท่องเที่ยวของ ทั่วโลกที่จะเข้ามาในประเทศไทยนะครับซึ่งเล่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยเรามีหลายสิ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวบางคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนหรือแม้กระทั่งคนไทยเองก็ยังไม่รู้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามีหลายที่ที่ ยังจะต้องมีการนำเสนอมากกว่านี้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้ในเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของการที่มีแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism Year 2025 ตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งแนวทางในการส่งเสริมการท่องเที่ยวตัวนี้ก็จะมีผ่านโครงการมนต์เสน่ห์ไทยนะครับซึ่งโครงการตัวนี้ก็จะเป็นการนำเสนอประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ของประเทศไทยเราที่มีความพิเศษนะครับอย่างเช่นของเรื่องอาหารที่มีชื่อเสียงระดับโลกหรือว่าศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมต่างๆนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับที่ตัวนี้จะมีการนำเสนอผ่านโครงการมนต์เสน่ห์ไทยนะครับ แล้วก็มีโครงการ ในเรื่องของมนต์เสน่ห์ซ่อนเร้นด้วยนะครับที่จะมาเสริมจุดแข็งตรงนี้เป็นจุดหมายปลายทางอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในลักษณะที่ จะเป็นการกระจายรายได้ไปทั่วประเทศนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นการค้นหาสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเติมเต็มให้กับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็สามารถท่องเที่ยวได้เพราะว่าแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยเรามีความแตกต่างกันในบริบทของแต่ละพื้นที่เพราะฉะนั้นก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่แตกต่างกันออกไปก็จะทำให้ พี่น้องนักท่องเที่ยวต่างๆที่มีความสนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมหรือว่า โบราณคดีต่างๆนะครับก็จะมีจุดสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับที่ทั่วประเทศมีหลายจุดพอมีหลายจุดก็สามารถไปได้ตลอดทั้งปีนะครับไม่มี ตัวไหนที่ไม่สามารถไปได้นะครับแต่ซึ่งทั้งหมดก็จะอยู่ภายใต้โครงการเมืองมนต์เสน่ห์ซ่อนเร้นนะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการค้นหาซึ่งก็จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว กับการจุดประกาย สถานที่ท่องเที่ยวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นในพื้นที่นะครับแล้วก็ตามมาด้วยโครงการที่ทำต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วก็คือโครงการ ที่เป็นการกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว5 Must Do in Thailand นะครับที่จะมีการขับเคลื่อนต่อในปีนี้ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวต้องมีการ ไปค้นหาต้องชิมต้องช็อปต้องแสวงหาสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ต้องไปชมนะครับซึ่งรัฐบาลมีการยืนยันว่า Amazing Thailand Grand Tourism Year 2025 นี้ครับจะเป็นมากกว่าแชมเปญปกตินะครับเพราะฉะนั้นในการประชุมโต๊ะกลมกับ 6 ผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ มาตอนต้นนะครับก็มีการเชิญชวนให้ 6 ผู้บริหารได้มีการ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักความงดงามของประเทศไทยเราแล้วก็ได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของประเทศไทยเรานะครับเพราะว่า6บริษัทใหญ่ที่เล่ามานะครับเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของการ ขาย ผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างความดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวในทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย คือทุกคนมีการให้บริการกับนักท่องเที่ยวซึ่งถ้า6บริษัทผู้นำระดับโลกมีการ เข้ามาสนับสนุนตรงนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นเขาก็จะเข้ามาเที่ยวมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องการที่จะเพิ่มนักท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นถึง 7.5% นะครับในปี 2568 ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็เลยนำเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาเล่าให้ฟังตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดมีการท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นแล้วก็มีการกระจายรายได้อยู่ในพื้นที่ ต่างๆนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นของบุรีรัมย์ของเราเองหรือว่าจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับก็จะมีรายได้จากตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับเป็นเรื่องแรก